ฮัลโหล Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle by somsa วันนี้จะมาให้ trick trick หนึ่งนะคะ คุณผู้หญิง ให้ trick trick หนึ่งเกี่ยวกับอ่าอะไรนะคะ อ่า เขาเรียกว่า ทำยังไงทำยังไงอ่ามันจะมีสารเสพติด ให้ผู้ชายหรือ ผู้ชายนี่มีประโยชน์นะคะ ถามว่ามีประโยชน์ไหมคะ มีนะคะ ช่างทราบว่าผู้ชายมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้มีประโยชน์มากๆอ่ะอ่าช่างซ่าจะยกตัวอย่างเนาะว่าผู้ชายมีประโยชน์กับคุณสุภาพสตรียังไงนะคะ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มอ่า ไปที่เราจะสร้างสารเสพติดให้ อ่าคู่ของเราอะค่ะว่าทำยังไงเขาจะติดเราแล้วเขาจะทำเพื่อเราเขาก็จะเป็น man power อะค่ะนะคะ เราสร้าง man power เพื่อเคียงข้างกับเรานะคะ อย่าคิดว่าผู้ชายจะไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ค่ะ อ่ะ หนึ่งนะคะ อ่า คนเรามีความรักก็อยากจะได้คู่ดีๆเนาะทีนี้เราก็เลือกผ่านการเลือกผ่านการคัดกรองของเราเสร็จแล้วนะคะ และทีนี้เราก็จะมาสร้างผู้ชายที่ที่แกร่งเคียงข้างเรานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะให้เขาติดเราน่ะค่ะติดเสพติดเราอะค่ะ นะคะผู้ผู้ชายเสพติดเราสาวๆสาวๆทุกคนย่อมอยากได้อยู่แล้วค่ะไม่งั้นหมอดูพวกหมอเสน่ห์หมออะไร คงไม่ได้เงินเยอะแยะหรอกค่ะแล้วก็สร้างสำนักสร้างเสน่ห์สร้างอ่า อ่าอะไรอะ อ่าสัญญาว่าจะดึงกลับมาอย่างงู้นอย่างงี้ให้ให้เรามีความหวังแล้วที่จะได้อยู่กับคู่ของเราที่เราเลือกแล้วเรารักที่ว่ามันไปไม่รอดน่ะนะคะแต่ทีนี้ซังซ่าจะมาให้ทริคทริคหนึ่งนะคะที่เป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกอะเป็นทริคทริคหนึ่งสำหรับคุณผู้หญิงเอาไว้ใช้ได้ดีทีเดียวนะคะทำให้ อ่าคู่ของเราสนใจในตัวเรานะคะ สารเสพติดตัวนี้นะคะมันมีอยู่แค่ความสุขค่ะ ใครๆก็อยากอยู่ในหลุมที่สบายใจและสบายกายนะคะ สบายสบายอ่ากายกาย กายก็จะไม่อันนี้เท่าไหร่ค่ะ กายก็จะไม่บางคนก็งานภาระหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะมีทุกคนค่ะมันอันนั้นเขาเรียกว่ากายพอมาอยู่ในที่ที่พักผ่อนที่ ที่เขาคิดว่าบ้านน่ะโฮมอะค่ะคิดว่าเขาจะมาอยู่กับผู้หญิงที่มีความสุขอะค่ะ นะคะ ผู้หญิงที่มีความสุข กับคู่ของเขาที่มี ที่ที่ที่เป็นตัวเสพติดที่ให้เขารู้สึกผ่อนคลายเวลาเขามานะคะเวลาเขา เอ่อ หรือว่าเขาไม่สบายใจเรื่องอะไรของเขาเรื่องงงเรื่องงานเรื่องอะไรของเขาอะค่ะ ทีนี้ให้เราเป็นสารเสพติดตัวนี้นะคะหนึ่ง เป็นคนที่คิดบวกนะคะ คิดบวก คนคิดบวกก็จะเป็นคนที่มองเหตุการณ์ที่เลวร้ายบางคนน่ะ บางคนคิดลบเนาะก็จะเป็นสิ่งเลวร้ายแต่คนที่คิดบวกเขาสามารถอ่ามองวิกฤตให้เป็นโอกาสน่ะค่ะหรือว่าคำว่าช่างมันเถอะมันจะเร็วอะค่ะแล้วก็พลิกเกมใหม่ให้เป็นเกมใหม่ คนที่มีความสุขจะมีไอเดียแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานหรือหาทางออกได้เร็วกว่าคนที่คิดลบและเครียดนะคะ อันนี้บอกบอกไว้เลยนะคะ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆอะค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ คือคนคิดบวกอะมันจะคิดเร็วแล้วไอเดียจะมาไวแล้วก็ค่อนข้างจะเป๊ะมากกว่าคนคิดลบนะคะ คนคิดลบอะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีมันก็บางทีมันก็พลอยให้เราพลาดโอกาสตรงนั้นน่ะค่ะอ่ะมาข้อที่สองสารเสพติดตัว ตัวที่หนึ่งคือความสุข ตัวที่สองคือคิดบวกนะคะ เป็นคนที่อ่า อ่าอ่อนโยนนะคะอ่อนโยนเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะหมายถึงคู่หมายถึงอ่าใครก็ได้ค่ะ อันนี้เราถือว่าเป็นสารเสพติดเพื่อจะมาให้มองว่าเราเป็นที่พักพิงหรืออ่าคุยได้แบบสบายใจแล้ว แล้วเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจที่จะปรับทุกข์อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือไม่ใช่แต่คู่นะคะ เพื่อนหรือน้องหรือญาติๆก็ได้ค่ะ ให้เราเป็นหลุมแห่งสารเสพติดตัวนี้นะคะ แล้วก็ อ่า คนมีความสุข คนมีความสุขก็จะได้ประโยชน์อะไรมั่งคะ หนึ่ง สุขภาพ สุขภาพ สุขภาพดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ อ่า เลือดหรือมวลร่างกายเรามันไม่สะดุดน่ะค่ะ สำคัญเลยนะคะ ความเครียดกับความ เอ่อ somsa สัมผัสเนาะ somsa สัมผัส สัมผัส อ่า เพื่อนหรือคนที่เขามีความเครียด ส่วนมากเขาจะป่วยบ่อยค่ะ นะคะ มันมีส่วน somsa ก็เลยนึกว่า โอ้ มัน มันมีส่วน แล้วคน แล้วถ้าไม่เครียดหรือปล่อยวางหรือคิดในแง่ โพสิทิฟ อ่า คนคิดบวกอะ มันก็จะแบบว่า หนึ่ง เจอทางออก สอง สุขภาพแข็งแรง สาม คนรอบตัวเขาก็มีความสุขอะค่ะ เพราะว่าความสุขของเราที่เราหลั่งออกไปมันเหมือนคล้ายๆกับเชื้อเชิญให้ ให้คนรอบ รอบตัวเรามีความสุขไปด้วยน่ะค่ะ อ่ะ สมมุตินะ สมมุติไปดู อ่า คุณโน้ต คุณโน้ตอุดมแต้พานิชอย่างเงี้ย อ่า เวลาเขาทอล์กอยู่ เอ่อ อ่า เรามาดูคลิปเขาในโทรศัพท์อะ เราก็จะหัวเราะ แต่มันก็ไม่สนุกเท่าไหร่ บางครั้งเราก็เจอมุกเราก็อาจจะหัวเราะ แต่ทีนี้สมมุติว่าเราไป ไปดูเขาในที่เขาจัดแสดงในโรงที่เขาไปจัดน่ะ ไปจัดตาม อ่า คอนเสิร์ตของเขาอะ ที่เขาไปอะค่ะ แล้วไปเจอคนใหญ่ๆเยอะๆอะ เห็นไหมคะ บางทีมุกเล็กๆ แต่บางทีเรายิ้ม ยิ้มพอดีเรามองไปมันอลาว ที่แบบว่าคนเขาหัวเราะเยอะ ๆ มันก็เหมือนซูมเข้าหากันน่ะค่ะ คือความสุขตรงนั้นน่ะ มันจะเผื่อแผ่ให้คนรอบข้างเราเข้ามาใกล้นะคะ ได้สุขภาพดีด้วย ได้ผู้ที่ อ่า อบอุ่นด้วย แล้วก็ อ่า สุขภาพเราดีนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสารเสพติดที่ดีเลยนะคะ คือความสุขค่ะ ความสุข ได้สุขภาพ เพื่อนมิตร แล้วก็ อ่า ตัวเราก็มีความสุขอะค่ะ ถ้าไม่มีความสุขก็คงจะส่ง ส ต่อหรือแผ่ใครไม่ได้อะค่ะ คืออันไหนที่เราขาดเราไม่สามารถส่งต่อได้ ช จริงใช่ไหมคะ นั่นแหละ คือเรามีความสุขแล้วเราถึง อ่า ได้ส่งต่อให้เพื่อน ๆ ไงคะ นี่ค่ะจากประสบการณ์นะคะ ก็คือว่าเป็นคนคิดบวก เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่ปล่อยวาง เป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ออกกำลังกาย ทานอาหาร เลือกกินนะคะ นะคะ แล้วก็สังเกต emotion ตัวเอง อารมณ์ตัวเองนะคะ อันไหนถ้ามันรู้สึกว่ามันต่อต้านกับ อ่า อะไรของเรา เราต้อง stop นะคะ เราต้องคุยกับจิตเรานะคะว่า จะไปต่อหรือพอส่ำนี้ <chuckles> นี่แหละค่ะ นะคะ ข้อคิดนะคะ คือสารเสพติดในหลุมพลังที่ดีที่สุดของชีวิตคู่คือความสุขนะคะ ความสุขกับคิดบวกนะคะ และทำในสิ่งที่รักนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ See you next to next clip ค่ะ